ไปดูกันกับทางด้านของจังหวัดนครสวรรค์เองนะคะ วันนี้ก็ได้มีการประชุมแนวทางในเรื่องของการลงทะเบียนขอรับวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ในเรื่องของการเปิดทำการเรียนการสอนด้วยค่ะ ที่ห้องประชุม 501 ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายศิริรัตน์ ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็เป็นประธานในการจัดการประชุม เพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็พิจารณามาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็มีการนำเสนอแนวทางในการดำเนินงานในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจแรงงานต่างด้าวตามมติครม.นะคะ การลงทะเบียนขอรับวัคซีนโควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ การจองขอรับวัคซีนโควิด -19 ในระบบหมอพร้อม การจองวัคซีนในปัจจุบันให้จองผ่านอสม.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โรงพยาบาลชุมชนประจำอำเภอ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนที่ร่วมเป็นหน่วยฉีดในครั้งนี้ค่ะ
ในส่วนของการเปิดเรียนของสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่จะมีการเปิดเรียนในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ที่ประชุมเนี่ยมีมติเห็นชอบอนุมัติให้เปิดเรียนได้นะครับในส่วนเฉพาะที่เป็นการศึกษาแบบออนไลน์แล้วก็ on air เท่านั้นนะครับแต่ยังไม่มีการเปิดการเรียนการสอนแบบปกติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับต้องบอกแบบนี้ครับในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเนี่ยถ้าไปดูสถิติแล้วเนี่ยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อ
มากที่สุด
สะสมเนี่ยสูงที่สุดนะฮะโดยข้อมูลล่าสุดณวันนี้นะฮะอัปเดตเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 459 รายนะครับวันนี้ติดเชื้อใหม่เนี่ย
ค่ะ
4 รายด้วยกันแล้วก็วันนี้น่าเสียใจอย่างยิ่งนะครับพบผู้เสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ 1 รายด้วยกันครับ